กดบัตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมต้องรอในสถานที่จ่ายเงิน
อืม
แล้วก็พอเขากดได้ปุ๊บเขามีเวลาแค่แบบกี่วินะครับ
ไม่มันเป็นมันแบบประมาณไม่มาไม่เยอะอะไรอย่างงี้ต้องจ่ายเงิน
มีเวลาไม่เยอะ ในการที่เราจะต้อง จ่ายเงินเพื่อให้ตั๋วออก แล้วผมต้องเก็บตั๋วนั้นไว้ให้ดี ห้ามหาย
ตอนแรกก็จะทิ้งใบเสร็จแล้วหนูบอกอย่าทิ้งใบเสร็จนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสงสารมากเลยขอบคุณมากเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับยินดีอยากทำครับ อยากดีครับ คือมันเป็น moment ที่ เราต้องช่วยกันอ่ะ คือเราอยาก
เอ้ยสงสารมากคือกำลังแบบว่า
ไม่เราอยากเห็นเขามีความสุขนะครับ
ดัมเบลอยู่แล้วก็ฮัลโหลฮัลโหลไปไปเดี๋ยวนี้เลยก็โอเคโอเคแล้วก็วิ่งไปเลย
คือเราอยากเห็นเขาแบบได้แบบมีความสุขได้ของขวัญชิ้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีทำอยู่แล้ว
เออ
เหมือนที่ผมบอกว่าแบบเอาอย่างผมกดรองเท้าเขาก็กดให้ผมเขากดได้ก็ต้องขอบแบบมันเป็นการ
อ๋อ มันก็ต้องดวงเกื้อหนุนกัน
ใช
ใช่ใช่ต้องแบ่บเป็น favor ซึ่งกันและกันอะไรอย่างงี้
แต่ว่าน้องพายจะ
ไปดูอยู่ครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าบัตรคอนเสิร์ตมันกดยาก
เออรันเร็ว
คือแบบ มัน run เร็วแล้วแบบถ้าไปก็อยากนั่งข้างนั่งกับเขา
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไปนั่งอีกที่นึงก็ไม่คงไม่ได้
กลัว random ไป
get อะไรเพราะเราอยากไปดูเขามีความสุขที่นั่นอะไรอย่างงี้
อย่าดูเลย
อยากไปดูคอนเสิร์ตหรืออยากไปดูเขา
อยากจริงๆอยากทั้งสองอย่างแต่ว่าอยากอยู่กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อยากไปอยู่
วาเลนไทน์วันปีนี้ได้ดอกไม้แล้วก็ได้เป็นขนมด้วย
ได้ขนมครับเป็นลูกอมครับผม
เป็น
อ๋อ
ใช่เป็นลูกอมคิดว่าแบบดอกไม้แบบบ่อยแล้วไงก็เลยปีนี้แบบดอกไม้เล็กลงมาหน่อยแต่ว่าเป็นลูกอม
ลูกอมปีนี้เป็นลูกอม
แต่เป็นลูกอมรูปแบบ รูปน้องรูปกวางอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีแบบเจอเห็นแบบ random แล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้น่ารักต้องให้อันนี้ให้เขาเขาก็แบบยิ้มออกมาทันทีเพราะแบบดอกไม้ปีที่แล้วก็ให้ไปแล้วเลย
หนูยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเก็บไว้ครับผม
เก็บไว้
คือรู้ว่าน้องเขาชอบพายขนมหวานหรืออะไร
ไม่ครับคือเหมือนเดินผ่านแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยต้องซื้อ มันเป็น
หน้าเขาลอยมา
ใช่แล้วก็เหมือนแบบคิดว่าเปลี่ยนจากดอกไม้มาเป็นลูกอมเนี่ย
เออ
น่าจะน่ารักัดีอะไรอย่างงี้
น่าร ก
ปีที่แล้วไปเซอร์ไพรส์ที่กองใช่ไหมครับปีนี้ก็คือเซอ่ร์ไพรส์ด้วยการแบบ
ใช
ดอกไม้เล็กลงมาหน่อยแต่ว่ามีลูกอมให้อะไรอย่างงี้ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถูกใจไหมคะพี่พาย
ชอบหมดค่ะชอบหมด
เอาให้อะไรก็รับหมดเลยเนาะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น สิ่งที่เขาให้เนาะเป็นความรู้สึกดีๆหนูก็ happy หมดค่ะจริงๆไม่ให้ก็ได้ไม่ก็บอกเขาเหมือนกันว่าถ้าจะไม่ให้ก็ไม่โกรธก็รู้สึกผิดนิดนึงเหมือนกันว่าแบบจริงๆน่าจะหาของขวัญให้เขาเหมือนกันเนาะอะไรอย่างงี้อยากได้อะไรไหมคะ
มีแต่การที่เขาอยู่กับผมแค่นี้ก็พอแล้วครับ อย่างที่ผมพูด
ลอกคำตอบ
ฮะ
ลอกคำตอบ
ไม่แต่อันนี้คือเรื่องจริงครับเวลาเจอพี่ๆตลอดเวลาก็จะพูดอย่างนี้
อาได้ๆ
แล้วพอน้องพูดก็มันก็ confirm ว่าแบบจริง ๆ มันเป็นแค่ moment ที่ต้องมีกันและกันแค่นี้เองครับผม
ใช่
ใช่
ให้ใจพี่มาก็พอ
ใช่ครับผมใช่
ค่ะ
ช่อดอกไม้
ครับ
ใช
ที่เรารังสรร่ค์มาให้ผู้ชายคนนี้
ก็
support ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้าง
support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะ
ขอบ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะก็อยากมาเป็นกำลังใจเพราะว่าจริงๆหนูอะหนูรู้สึกว่าหนูตื่นเต้นมากกว่าเขาอีกอะ
ได้ครับยินดี
เออ
เพราะเขาดูแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไรเลยหรือว่าจริงๆตื่นเต้นแต่ไม่บอก
ตื่นเต้น คือแบบตื่นเต้น คือ ได้แต่ยิ้มอ่ะ เพราะว่าพอเราเห็นทุกคนมาแล้วพอเห็นทุกคนแบบ บางคนเราไม่รู้ว่าเขาจะมาด้วย หรือว่าแบบไม่คิดไม่ได้เจอนานอย่างเงี้ย
อืม
พอเราเห็นเพื่อนๆอย่างตะกี้พี่มาริโอก็มาหลายๆคนก็มาพี่นิวก็มาอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็น feeling ที่แบบเราทำได้แต่ยิ้มแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาจริงๆรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยอะไรเงี้ยและที่สำคัญก็คือขอบคุณน้องที่มาด้วยครับ
เอ
ดอกไม้มันชื่นใจไหมพี่เจมส์
เก่ง
ชื่นใจครับผมแต่คือแค่เห็นเขาก็ชื่นใจแล้วแหละ
อ่า
ดอกไม้กับคนให้อันไหนสวยกว่ากัน
คนให้ครับ
เออ
คนให้สวยกว่าคนให้สวยกว่า
มีความหมายไหมมีความหมายไหมพี่พายดอกไม้
ๆเยี่ยม เออเป็นความรักและกำลังใจละกัน
อ่า
เออ เก่งมากภูมิใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบบรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเขามากๆเลยอะไรเพราะว่าตอนที่ถ่ายคือเขาก็เหมือนมากลับมาเล่าให้ฟังตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเออรู้สึก ดีใจที่เอ้ยวันนี้เราจะได้เห็นผลงานของเขาแล้วไม่เคยดูเขาในจอใหญ่ด้วย
อืม
ก็เลยแบบอุ๊ยรู้สึกตื่นเต้น
ครับ
ไม่เคยเห็นแฟนเราเต็มเต็มตาขนาดนี้มาก่อน เอ้ย
<laughs> ใช่ค่ะยังไม่เคยเห็นในจอใหญ่ก็เลยเออรู้สึกว่าอุ๊ยดีดีจังเลยเราก็ได้มาดูพร้อมเขาแล้วก็พร้อมกับนักแสดงกับทีมงานแบบหลายๆท่านด้วยก็เลยแบบเออเป็นโอกาสพิเศษจริงๆค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้ววาเลนไทน์ล่ะคะแล้ววาเลนไทน์ก็ต้องได้ไปแล้วเนาะดอกไม้เนาะ
วาเลนไทน์วันปีนี้ได้
ได้เป็นไร
ดอกไม้แล้วก็ได้เป็นขนมด้วย
ได้ขนมครับเป็นลูกอมครับผม
เป็น
อ๋อ
ใช่เป็นลูกอมคิดว่าแบบดอกไม้แบบบ่อยแล้วไงก็เลยปีนี้แบบเอาไม้เล็กลงมาหน่อยแต่ว่าเป็นลูกอมแต่เป็นลูกอมรูปแบบ
ลูกอมปีนี้เป็นลูกอม
รูปน้องรูปกวางอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีแบบเจอเห็นแบบ random แล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้น่ารักต้องให้อันนี้ให้เขาเขาก็แบบยิ้มออกมาทันทีเพราะแบบดอกไม้ปีที่แล้วก็ให้ไปแล้ว
หนูยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเก็บไว้ครับผม
เก็บไว้
คือรู้ว่าน้องเขาชอบทานขนมหวานหรืออะไร
ไม่ครับคือผมเดินผ่านแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยต้องซื้อ มันเป็น
อ่าหน้าเขาลอยมา
ใช่แล้วก็เหมือนแบบคิดว่าเปลี่ยนจากดอกไม้มาเป็นลูกอมเนี่ย
เออ
น่าร
น่าจะน่ารักัดีอะไรอย่างงี้ปีที่แล้วไปเซอร์ไพรส์ที่กองใช่ไหมครับปีนี้ก็คือเซอ่ร์ไพรส์ด้วยการแบบ
ก ใช
ดอกไม้เล็กลงมาหน่อยแต่ว่ามีลูกอมให้อะไรอย่างงี้ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจไหมคะพี่พาย
ชอบหมดค่ะชอบหมด
เอาให้อะไรก็รับหมดเลย
ใช่ก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น สิ่งที่เขาให้เนาะเป็นความรู้สึกดีๆหนูก็ happy หมดค่ะจริงๆไม่ให้ก็ได้ไม่ก็บอกเขาเหมือนกันว่าถ้าจะไม่ให้ก็ไม่โกรธโอเคเพราะว่ามันเหมือนทุกวันมันก็สม่ำเสมออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้
ใช่แต่ว่าให้ก็ดีใจขึ้นอีกค่ะ
ถ้าปีหน้าเดี๋ยวพี่เจมส์เขาไม่ให้แล้วนะ
สลับกันในปีหน้า
อ่ะ
<laughs>
เขา
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นไม่ค่ะก็ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอยู่แค่อยู่ด้วยกันทุกวันก็พอ
อ่าแล้วเรามีอะไรให้พี่เขาไหมคะ
เออ ไม่ได้ให้เลยค่ะ
เออ
ก็รู้สึกผิดนิดนึงเหมือนกันว่าแบบจริงๆน่าจะหาของขวัญให้เขาเหมือนกันเนาะอะไรอย่างงี้อยากได้อะไรไหมคะ
มีแต่การที่เขาอยู่กับผมแค่นี้ก็พอแล้วครับอย่างที่ผมพูด
ลอกคำตอบ
ฮะ
ลอกคำตอบ
ไม่แต่อันนี้คือเรื่องจริงครับเวลาเจอพี่ๆตลอดเวลาก็จะพูดอย่างนี้
อาได้ๆ
แล้วพอน้องพูดก็มันก็ confirm ว่าแบบจริงๆมันเป็นแค่ moment ที่ต้องมีกันและกันแค่นี้เองครับผม่
ใช
ใช่
ให้ใจพี่มาก็พอ
ใช่ครับผมใช่
เหมือนล่าสุดก็คือเป็นแบบสาย support คน
ครับ
เจมได้ค่ะว่า ถึงขั้นที่ซื้อตั๋วให้แฟ นไปดูคอนเสิร์ต
ใช่ครับก็คือเขา กดต้องกดบัตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมต้องรอในสถานที่จ่ายเงิน
อืม
แล้วก็พอเขากดได้ปุ๊บเขามีเวลาแค่แบบกี่วินะครับ
ไม่มันเป็นมันแบบประมาณไม่มาไม่เยอะอะไรอย่างงี้ต้องจ่ายเงิน
มีเวลาไม่เยอะ ในการที่เราจะต้อง จ่ายเงินเพื่อให้ตั๋วออกแล้วผมต้องเก็บตั๋วนั้นไว้ให้ดีห้ามหาย
ตอนแรกก็จะทิ้งใบเสร็จแล้วหนูบอกอย่าทิ้งใบเสร็จนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสงสารมากเลยขอบคุณมาก
เออ
ไม่เป็นไรครับยินดีอยากทำครับอยากทำ
เพราะว่า คือพอดีวันนั้นน่ะหนูอะไปงานแต่งงานเพื่อน
เออ
แล้วมันต้องกดบัตรพอดีแล้วหนูก็กดอยู่ในงานแต่งอะตอนแรกหนูคิดว่าหนูอะจะเดินไปจ่ายตังค์แถวร้านสะดวกซื้อแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าแบบเฮ้ยมันแอบไกลก็เลยเขาอยู่ใกล้พอดีหนูก็เลยแบบฝากเขา
ใช่ครับ
โอนเงินไปให้แล้วก็แบบฝากจ่าย
ไม่แป๊บเดียวครับก็คือบีบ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 ปุ๊บถึงเวลาก็คือรออย่างเดียวครับผมมีหน้าที่รอ
ไม่ค่ะ
<laughs> รออยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะชำระเงินแค่นั้นเอง
ว่าจากตอนแรกก็คือจะกลับบ้านเล่นฟิตเนสจะกลับบ้านแต่ว่าต้องรอ
ก็คืออยู่ในช่วงที่เรากำหนดไว้แล้วว่าโอเคเราจะต้องรอประมาณนี้แหละชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าดีครับคือมันเป็น moment ที่ เราต้องช่วยกันอ่ะคือเราอยาก
เฮ้ยสงสารมากคือกำลังแบบว่า
ไม่เราอยากเห็นเขามีความสุขนะครับ
ดัมเบลอยู่แล้วก็ฮัลโหลฮัลโหลไปไปเดี๋ยวนี้เลยก็โอเคโอเคแล้วก็วิ่งไปเลย
คือเราอยากเห็นเขาแบบได้แบบมีความสุขได้ของขวัญชิ้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีทำอยู่แล้วเหมือนที่ผมบอกว่าแบบเอาอย่างผมกดรองเท้าเขาก็กดให้ผมเขากดได้ก็ต้องขอบแบบมันเป็นการ
เออ อ๋อ มันก็ต้องดวงเกื้อหนุนกัน
ใช
ใช่ใช่ต้องแบ่บเป็น favor ซึ่งกันและกันอะไรอย่างงี้
แต่ว่าน้องพายจะไม่มีเป็นแฟนคลับวงไหนเพิ่มอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่เขาจะต้องกดตลอดเลยนะ
เหนื่อยแล้ว
กดไม่พอใจตลอดด้วย
<laughs> ก็
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เป็นก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เฮ้ยเขามาร่วมกับเราได้แล้วเขาแบบเป็นพรรคพวกเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำด้วยกัน เหมือนกันนะผมกดรองเท้าเขาก็กดให้ผมได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องไปด้วยกันได้
แต่ขอบคุณจริงๆไม่งั้นเมื่อวันก่อนไม่น่าจะได้ไปดูค่ะ
เออ
ใช่ขอบคุณค่ะ
เราไปดูกับเขา
อยากไปดูอยู่ครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าบัตรคอนเสิร์ตมันกดยาก
เออ
คือแบบ
ใช่ใช่
มัน run เร็วแล้วแบบถ้าไปก็อยากนั่งข้างนั่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไปนั่
เข้าใจ กลัวเป็นแรนดอมไป
งอีกที่นึงก็ไม่คงไม่ได้ get อะไรเพราะเราอยากไปดูเขามีความสุขที่นั่นอะไรอย่างงี้
อย่าดูเลย
อยากไปดูคอนเสิร์ตหรืออยากไปดูเขา
อยากจริงๆอยากทั้งสองอย่างแต่ว่าอยากอยู่กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่อยากไปดูเขามีความสุขครับ
รักเหมือนกันนะคะ
ก็อย่างที่บอกคือการกระทำเรามีเราก็เต็มร้อยอะเนาะแบบผมว่าแบบทั้งคู่แหละครับทั้งเราและเขามีอะไรที่ทำให้กันและกันได้ที่ทำให้ต่างคนมีความสุขดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำครับผม อืม ใช่ครับใช่อย่างวันนี้เขาก็มา support ผม
ไม่ advance กว่านี้เนาะ
ไอ้นะคะ
ไม่ advance แบบถ้าบินไปดูต่างประเทศแล้วต้องมานั่งกดไปอะไรวุ่นวายกัน
อยากไปเหมือนกัน
อยากอยู่ <laughs> ไปเกาหลี ไปเกาหลี
อยาก
ไปถึงปุ๊บแบบไปยืนรอหน้าตึกอะไรเงี้ยไปมาแล้วครับ
พาเขาไปแล้วก็
ใช่ไปมาแล้วไปมาแล้วน่ารักมากครับ
ไว้ไปด้วยกันวันหลัง
ไปอีกครับไปอีกไปอีกไปได้
ถ้าเกิดลงหลุมจะไปด้วยกันไหมคะ
ลงหลุมแปลว่าอะไรครับ
อยู่ตรงกลางไปยืนบัตรยืน
แบบเป็นบัตรยืนบัตรยืน
บัตรยืนตรงกลาง
เอาไปไหนไปกันแล้วกันครับ
เย้
โอเค
คอนหน้าเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
เกิดอะไร
ขอบคุณค่ะ
รับปากแล้วนะ
จริงเหรอ
รับปากแล้วนะ
มันเหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่มันสนุกมาก
ไม่เป็นไรครับ
เราวิว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ